สวัสดีค่ะ ลูกๆหลานๆผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะพามาเปิดโรงเรือนป้าสุนะคะ เนื่องจากว่าป้าสุเนี่ย ออกไปเที่ยว ไปทอดกฐินเนาะหลายวันเชียว เป็นอาทิตย์เชียวค่ะ เสร็จแล้วก็เป็นห่วงบอนสีว่าเขาจะอยู่ยังไง เดี๋ยวเพราะโรงเรือนของป้าสุเนี่ย
บ่ายมาเนี่ย
มันเล็กๆ แดดจะเอ่อ แรงมาก เพราะประมาณบ่ายสองเนี่ยแดดจะแบบเปรี้ยงแล้ว ถ้าเราเอาพลาสติกคลุมเอาอะไร แล้วมาข้างในมันจะอบใช่ไหมคะป้าสุก็เป็นห่วง ก็เลยใช้สแลนเนี่ยค่ะ ในการคลุมไว้อีกทีหนึ่ง ผลปรากฏว่า จะเป็นยังไงเรามาดูกันเนาะว่าห้าวันผ่านไปต้นไม้จะเป็นยังไง
โรงอบของ ป้าสุ
โอ้ ป้าสุใช้เอ่อ กะละมังป้าสุใช้กะละมังผสมปูนนะคะนี่ค่ะกะละมังผสมปูนอันใหญ่ๆนะคะ ซื้อมาห้าร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ใช้ ชั้นวางพลาสติกวางตรงกลาง เราจะได้วางไม้ไม้เล็กๆได้ สักสี่สี่ชิ้นสี่ชั้นไม่ใช่สี่ชิ้นค่ะ แล้วก็ใช้พลาสติกคลุมอีกทีหนึ่ง ใช้พลาสติกคลุมลงไปนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ วางชั้นพลาสติกเพื่อให้มันได้คุมความสูงเนาะแล้วก็ใช้พลาสติกคลุมลงไปเลย ลงทุนไปไม่กี่ตังค์แล้วค่ะ เพราะป้าสุจะรีบเดินทางท่องเที่ยวแล้วนะคะ อ่ามาดูไม้กัน โอ้ยยืดหมดเลยค่ะ ดูสิเนี่ย โอ้ยต้นไม้ของป้าสุยืดหมดเลย ดูนะคะ อันนี้หนุมานหาว อ่ะยังพออภัยเนาะยืดไปเด้อหมดเลย ดูต้นนี้สิคะเนี่ย ศิลาหุ้มทองตายเลยศิลาหุ้มทองของแม่ กลายเป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ น้องศิลาหุ้มทองหน้าตาไม่สวยเลย เออ ยืดค่ะยืด เพราะฉะนั้นเราต้องรู้เนาะว่าการเลี้ยงบอนเนี่ย เขาต้องการแสงให้พอน้ำให้พอ คือ ป้าสุไม่คุม บ่ายแดดก็จะแรงไปพอคุมแล้วก็ยืดแบบนี้ดูสิคะเนี่ยเสียรูปเสียทรง เราจะต้องทำไงต่อมีผู้รู้ช่วยบอกป้าสุทีนะคะ น้องศิลาหุ้มทองกลายเป็น ไม้จืดจืดไม้หน้าจืดไปแล้วค่ะ <laughs> โอ้ยเห็นไหมคะเนี่ย หน้าจืดมากเลยศิลาหุ้มทองไม่ใช่หน้าทองซะละเขาก็จะมี แบ่งแยกใช่ไหมคะว่าหน้าอะไรกับหน้าอะไร เออของของป้าสุกลายเป็นหน้าจืดค่ะศิลาหุ้มทอง โอ้ยไหนดูต้นไหนมีมีปัญหาอีก ดูสิคะ โอ้ยอันนี้ยืดหนักเลย ปลาบู่ทองด่าง ยืดมากเลยค่ะเสียทรงปลาบู่เป็นเป็นปลาอะไรคะเนี่ยคอยาวยืดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วจะต้องทำไงต่อคะเนี่ย ต้องเด็ดทิ้งไหมใบยืดเนี่ยใครที่ผู้รู้ช่วยบอกป้าสุทีนะคะ โอ้ปลาบู่ทองยืดขนาดนี้ แล้วต้นอื่นๆนะคะเนี่ย เออเอารากสด รากสดไม่ยืดเท่าไหร่ รากสดยังเล็กอยู่ยังไม่ค่อยยืด เพราะตอนป้าสุเอามาใส่เนี่ยเขายังเล็กๆที่นิดเดียวเอง แต่เขาก็โตขึ้น อืมรากสดรากสด รากสดเลยเนี่ยหน้าตาไม่เหมือนรากสดเลย <laughs> ดูนี่คะเนี่ยเออยืดย้วยจนย้วยเลย ดูต้นนี้สิคะ <laughs> เออดูสิคะเนี่ย <laughs> เสือพานตอนป้าสุเอามาใส่นี่ยังต้นเล็กๆอยู่เลยนะคะใบจี๊ดหนึ่งพอผ่านไปห้าวันแล้วอยู่ในโรงอบแล้วเอาสแลนคุมเท่านั้นนะคะใครอยากได้ไม้สูงๆทำแบบป้าสุเลยนะคะ โอ้ยตายตายตาย หมดกันเลยค่ะ หมดกัน อ่ะอันนี้จากตึกตีดก็ขึ้นมาก็โออยู่ เออหนุมาน หนุมาน หนุมานอันนี้ก็หนุมานค่ะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือน โอ้ยอันนี้สิคะเนี่ยไม่เคยขยับเขยื้อนเลย ชื่ออะไรนะศรีสะเกษ ต้นศรีสะเกษค่ะศรีสะเกษนี่ เดี๋ยวมือประสุไหวไปหมด อันนี้คือต้นศรีสะเกษค่ะ ใบหมดเลย ยาวยืดเลยค่ะเขายืดหาแสง จากที่ป้าสุไปนี่เขายังต้นเล็กๆอยู่เลยอ่ะ ผ่านไปห้าวันดูนะคะ หมดกันเลยเสียสภาพศรีสะเกษเลย ศรีสะเกษ แพ้บุรีรัมย์เลย <laughs> ต้นนี้น่าจะยืดหนักเลยค่ะเดี๋ยว สุเอาอยู่มันอยู่ข้างใน โอ้ยอันนี้ยาว ตายละบอนกาบ บอนแข้ง ยืดจนไม่เหลือเลย เป็นบอนแข้งค่ะเนี่ยค่ะบอนแข้ง เป็นบอนไม้เมล็ด ผสมใหม่ ซึ่ง โอ้สภาพ ไม่จืดค่ะ <laughs> ทำยังไงดีคะเนี่ย พระสูจะทำไงกับดีเนี่ยค่ะที่ใบที่ยืดยาวเนี่ยค่ะ เสียทรงใช่ไหมคะเนี่ยเขาเรียกว่าเสียทรง เออทำไงดี ยาวเลยค่ะเนี่ยยืดหมดเลย แล้วส่วน ต้นอื่นๆ องค์หญิงทอฝันเหรออันนี้ บอน สีจืดหมดเลยค่ะ พอตอนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาสีเขาจะแดงสดเลยเนาะสวยเนาะ แต่พอมาอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ สีจืดหมดเลยนะคะ นี่ก็เหมือนกันค่ะ เคยสดชื่น โอ้สีจืดหมดเลยค่ะ ตายเลยแล้วป้าสุจะทำยังไงกับเขาเนี่ย บอนป้าสุยืดเป็นคอยีราฟเลย ยังไงดี ทุกต้นเลยค่ะ ยิ่งข้างล่างเนี่ย หายห่วงเลย เอออันนี้ยังเขายังชั่วนะคะเขาก็ยัง เขาอยู่ด้านนอกมั้งคะเนี่ยเขาก็เลยไม่ไม่ยืดเท่าไหร่เขายังสวยงามอยู่ อันนี้ชื่อ เอ่อ อะไรเนี่ย ป้าสุ อ่านไม่ค่อยเห็นนะ เอ่อจากเจ้าจักรภพค่ะเจ้าจักรพรรดิเจ้าจักรภพเออเจ้าจักรพรรดิ ไอ้เจ้าจักรพรรดิของป้าสุ อยู่ในโรงเรือนแล้วก็สวยนะคะเนี่ย แต่แต่ที่อยู่ที่ชั้นๆเนี่ยค่ะต้นเล็กๆเนี่ย เป็นปัญหาเลยค่ะ รู้สึกว่า คุณท่านชายชนนะคะ ท่านจะอาการหนักท่านจะยืดจัดเลยนะคะ ท่านชายชนนี่ ยืดหาแสง ยืดจัดมากเลยค่ะเนี่ย รวมแล้วไม้ก็ต้องการแสงเนาะ แต่แสงน้อยนี่เขาก็แบบดูคุณชายชนสิคะเนี่ย คุณยืดยืดหัวยืดตัวออกไปเยอะมากเลยค่ะ <laughs> เออไม้ปลาสุเสียทรงหมดเลยค่ะเมื่อแสงไม่พอ ลูกหลานต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะคะ การที่จะให้แสงเขาน้อยๆเนี่ยทำให้ทรงพุ่มเขาไม่สวยนะคะ เออจริง ดูใบนะคะเนี่ย อ่อนแอมากค่ะนอก ที่ป้าสุเอาไม้เสียบเนี่ยเพราะว่านกพิราบมันมาก่อกวนป้าสุ <laughs> มันชอบมาจิกต้นไม้ป้าสุนะคะ อันนี้คืออยู่ข้างนอก กล่อง โอ้โห สวยงามจังเลยหนูชมพู หนูคุณสีโคชคงหนูสวยมากเลยจ้า ดูสิคะเนี่ยดูลายสิอือหือ ดูสิดูความสวยของเขานะคะ น้องขุนศรีโคชคง เขาได้แดดเต็มๆดูมีความสุขสดชื่นรื่นเริงมากอยู่ใน อยู่ในกล่องโฟม ป้าสุตอนนี้เป็นฤดูท่องเที่ยวของป้าสุค่ะ ป้าสุก็จะทิ้งต้นไม้ไว้ที่บ้านแล้วก็ปกป้องโดยการจับใส่กล่องโฟมอย่างนี้นะคะปกป้องที่สุดแล้วค่ะเพราะไม่งั้นนกพิราบมาจิกของป้าสุหมดนะคะ นี่ค่ะ น้อง คุณศรีโคจคงอยู่กับน้อง หงสุวรรณดูแลกันไปนะ <laughs> นี่อีกอันนี่ อีกกล่องหนึ่ง ป้าสุบอกแล้วว่าเอ่อบอนสีของป้าสุนะไม่ได้เลี้ยงเยอะ เลี้ยงแค่นิดๆหน่อยๆ ไม่ได้มีขายจำนวนมากมาย หรือไม่ได้ทำโรงเรือนอะไรที่มัน นั่นหรอกค่ะ นี่ดูสิคะเนี่ย อันนี้คือสุรเสนนะคะ ออกมาอยู่นอกรั้วนี่ โหใบเขียวปือได้ใบหนึ่ง ต้นนี้ เขาเรียกว่า เอ่อ อะไรนะคะ เถนกวาด เถนกวาดโบราณนะคะ ไม่ใช่เถนกวาดอันใหม่ เป็นเถนกวาดที่แบบว่าเขาบอกจะใบใหญ่คุ้มงอ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะป้าสุซื้อเขาไว้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเถนกวาดโบราณ ใครที่เคยมีเถนกวาดโบราณก็เอามาโชว์กันนะคะ ตอนนี้ต้นยังเล็กอยู่ป้าสุไปกว้านซื้อเข้ามา นี่ค่ะเถนกวาด เขาบอกว่า จะสวยงามอะสวยงามก็สวยงามป้าสุก็กว้านซื้อ